สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็น เทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์คันซีนะครับ คันซีหน้าห้าทับหน้าซีนะครับ ตัวนี้ ขนาดความกว้างนะครับสองเมตรคูณสี่เมตรนะครับ ตัวนี้สูงเมตรห้าสิบนะครับนี่ เป็นรีวิวรอบคันก่อนนะครับนี่ นี่ข้างใต้นะครับนี่ เหล็กเหล็กตั้งเหล็กรางทุกชิ้นนะครับของเขาเป็นเหล็กคันซีทั้งหมดเลยนะครับนี่ นี่ใกล้ๆนะครับนี่นี่เป็นเหล็กคันซีนะครับ คันซีทั้งหมดแปดแปดตัวนะครับ แล้วก็เหล็กเหล็กตั้งเหล็กตั้งตัวนี้ก็เป็นเหล็ก เหล็กรางนะครับเหล็กรางหน้าสามนะครับนี่ การตั้งของเขาเขาไม่ได้ว่าตั้งตั้งยวงถึงเลยนะครับเขาตั้งโดยการที่เขาบากเหล็กนะครับ เพื่อที่จะ นี่ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อเชื่อมอัดได้พร้อมนะครับนี่ เชื่อมให้พร้อมเชื่อมข้างในพร้อมนะครับนี่ นี่นะครับเป็นบากบากเหล็กนะครับ นี่ บากเหล็กนะครับ นี่นะครับ ความสูงก็เมตรเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ขนาดยางนะครับยางเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกนะครับ เป็นกระทะไม้นะครับนี่ กระทะไม้เลยนะครับหกหูนะครับนี่ กระทะไม้หกรู นี่นะครับเดี๋ยวเบื้องข้างหลังนะครับ อืม นี่จะเป็นข้างหลังนะครับ นี่เขากระดามให้หลายเลยนะครับ นี่เบื้องเบื้องตัวดามก่อนนะครับนี่ นี่นี่ดามดามดามอยู่ข้างหลังนะครับ มีทั้งเหล็ก เหล็กหนาห้าเหล็กหนาสี่แล้วยังดามด้วยเหล็กล้างหนาสามนะครับ นี่ ถือว่าแข็งแรงนะครับ นี่นี่ข้างหน้ากับข้างหน้ากระดามนะครับ ตัวข้างใต้กระดามนะครับ นี่ นี่ ครับ สำหรับลูกค้าใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่ามาเบิ่งสินค้าได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์บ้านหนองแวงนะครับอำเภอหนองบัวแดงเออตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปด นะครับ หรือว่าจะ add มาทางเป็นไอเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอส โอ โอ สอง สี่ หก สาม เก้า ห้า นะครับ หรือว่าเป็น add นำเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้า นะครับ ใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ หรือว่ามักซ้ำใดขนาดเท่าใดสูงเท่าใดกว้างเท่าใดก็สามารถสร้างกับทางร้านเขาได้นะครับ ทางร้านเขาสามารถ เฮ็ดให้ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ